ทุ่งนานะคะ เดินตามทุ่งนา โอ้ เจอช้างยอดรักนะคะ มาจากน้ำมูลนะคะ เดินขึ้นมาเป็นแถวเลย กลางวันแดดร้อน ช้างยอดรัก ช้างสมพร สมบูรณ์ หลายเชือกเลย เดินตามกันมา
มันแพ้ท้องเนี่ย มันกินต้นมะขามเทศมันแพ้ท้อง ครับผม แล้วก็เรื่อง
ยอดรักแพ้ท้องเหรอ สมพร ยอดรัก
แพ้ท้องอ่ะนี่มันกินเยอะเลยแพ้ท้อง คลอดลูกเลย ฮะ เนี่ยแพ้ท้อง ทำมาที่ง่วงอ่ะ ชักไม่ใช่กินเลย ก็เยอะจัง หน่อยไหม ตั้งมันเลย ฮะ อย่าฮะ กล้วยแพ้ท้องเนาะ
ยอดรักแพ้ท้องเหรอ ยอดรัก
แพ้ท้องดี
กินมะขามเทศแพ้ท้อง
คนในช้างนี่แพ้ท้อง
เออ คนเลี้ยงช้างแพ้ท้อง
คนทั้งช้างอะเนาะ
ทั้งคนทั้งช้างเลยบ่
ครับ
นี่พลายมาหอไหน
แน่นอน
พังสมหญิง
พังพลายสมหญิง
สับสน พังสมหญิง พังสมหญิงนะคะ กับยอดรัก มาจากน้ำมูล มาจากพังสมหญิงนะคะ กับพังยอดรักนะคะ ตามกันมาจากน้ำมูลเลย พังนี่ก็พังสมพรสมบูรณ์นะคะ สมพรสมบูรณ์มาแล้ว มาถึงบ้านแล้ว กลางวันก็ไปร่ามในป่า นี่ก็เป็นโรงช้างนะคะ ที่เรากำลังทำอยู่นะคะ ตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณนะคะ ยังขาดคะแนนนะคะ ยังไม่สมบูรณ์แบบเลย ฝากผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ ช่วยหนุนผลไม้ช่วยช้างตกงานด้วยนะคะ เพื่อหาคะแนนนะคะ สมทบทุนทำบ้านให้ช้างสองเชือก สมพรสมบูรณ์